วัสดีครับ ผมเน็ตจากช่อง
ชิวโปรดักชั่น
Chill Production วันนี้ผมจะมารีวิวไดฟุกุ จากร้านโตเกียวสวีทครับโอ้ยเปิดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับรีวิวตัวไดฟุกุก่อนดี
โอเค
โอ้ย
บอกรสชาติความยืดความเหนียว
นี่ครับ ไดฟุกุหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับอุ้ยใหญ่มากเลยดูดิก็เราก็จะลองชิมรสชาติกันเลยนะครับ ลองแค่แป้งมันก่อน
ไปหาเป็นไง
อืม มีความหวาน มีความหนึบ ลงตัวครับ ไปลองชิมไส้มันเลยครับ นี่ไส้อะไรเนี่ยไส้อะไรนะ
ถั่วปะถั่วแดง
อ๋อถั่วแดงนะครับ อืม
ชอบไหมคะ
อืม มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะครับ ผมว่ามันอร่อยมากๆ อืม
นัดเบล
อร่อยจนอยาก ไม่อยากหยุดกินเลยอ่ะ อืม เรามาลองให้คุณอีฟกินบ้างนะครับ
นี่นะคะ แป้งก็เหนียวดีนะคะทุกคน
อืม เป็นไงบ้างครับ คุณอีฟ
ก็หวาน อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋ออืม อร่อยจนไม่อยากหยุดกิน
นะคะ
อืม สตรอเบอรี่ชิ้นเบอร์เริ่มเลย
อืม
สตรอเบอรี่ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
คุณตองครับ คุณตองครับ คุณตองมาชิม มารีวิวไดฟุกุจาก Sweet Tokyo หน่อยครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะที่ได้ออกวรชาติเชลวรชาติอะไรก็ไม่รู้
เป็นไงบ้างครับคุณตอง
อืมอะไรนะ ลงตัว แค่บอกแบบ
บอกความจริงไงนะครับ คุณเอาความจริงไงนะครับคุณตองรู้สึกยังไงบอกอย่างนั้น
สตรอเบอรี่เหมือนสตรอเบอรี่แช่แข็ง
ก็มันแช่แข็งครับ มันแช่แข็งอะครับ คุณตอง
อ๋อ ก็วันนี้ก็ขอ แล้วมันปิดยังไงอะ
อ่ะปิดกัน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 เอาไปไปที่